เห็ดอ้วน เห็ดอ้วน
เห็ดขมอีกแล้วครับผม
งาม เผิ้ง
เผิ้งขม
ขมใหญ่ เพิ่นได้น้ำ น้อยปกไว้
เว้นมามื้อหนึ่ง
น้อยน้อยเต็มเลย
ย่านเขาเจ้ามาเขี่ยเอาเด้ อื้อหือ ดอกน้อย กำลังออกครับ ฝนมา เร่งมาสองมื้อพี่น้องครับ ครับ โอ้ย อ้วนอวบๆ สามดอกพี่น้องครับ มาซ่าครับพี่น้องครับ มาสวยครับ เป็นปวด ดอกเห็ดไหมพี่น้องครับ สะอ่อนแฮง
เขาเจ้าจนได้เต็มกะต่า
เจ้ามาแต่เดิกเนาะ ป่ามันป่าบ่ใหญ่ อื้อหือ อ้าว ตัวดอกเห็นพี่น้องครับ ปาด กกขา
มันแปลนเนาะปีนี้กกยูคานี่เนาะ ปีกายมันหกกว่านี้เด้
ปาด
หลอดสายตาเพิ่นได้จั่งใด ดอกใหญ่ สายเคลียร์ สายเคลียร์เมือแล้ว
เมือให้เพิ่นสิไปป่าอื่นแล้ว หาไปนี่แหละครับพี่น้องครับ มีเจ้าเคลียร์ล้มไว้พี่น้องเอ้ย เคลียร์คักเคลียร์แน่ ขนาดเคลียร์คักกว่านี้ยัง <laughs> มันบ่เห็นนี่แล้วติ เดี๋ยวพี่น้องครับ อีกสามดอก คู่หนึ่ง
ใส่เดียวกันเลย
ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะ โอ้ แสงแดด สองดอกครับ อื้อหือ อย่างสวย อย่างงาม
สองดอกนี่ เนี่ย
มันเอา มันออกใหม่บ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ใหญ่ขึ้นไปหน้าบ่ เห็ดใหญ่นำก้นพี่น้องครับ มันฮ้อนเอ้า ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่ ฮ้อนเอ้า เห็ดกะใหญ่นำก้นครับ
ใบไม้ปลูกไว้น้อยๆ
สีคือกันครับพวก
นี่มันสองดอกนะ เก็บไว้ได้อ โอ้ สี่ดอกเนี่ย
อย่าไปซูนเพิ่น
จำได้บ่บุ
แสงแดด
แดดไหม คุณน่ะ
ตุ๊กตา
อ้วนคักอ้วนแน่
เอา ผลงานครับพี่น้องครับ มื้อนี้
ดอกงามเนาะ
ได้หลายครับ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ